สวัสดีจ้าข้าวจี่มาแล้วจ้า
ตอนเช้าอากาศเย็นๆนะคะ ขนาดแค่สิบเจ็ดองศานะเนี่ย เด็กๆไม่มีสะทกสะท้านตรงไหนเลย ไม่หนาวกันเลยใช่ไหม คนน่ะจะไม่ไหว คนน่ะจะไม่ไหว ดูพี่จี ลมหนาว จะทิ้งท้ายหน้าหนาวแล้วมั้งเนี่ย ต้องรอตรุษจีนผ่านพ้นไปก่อนเนาะ จีอะไรอ่ะ ฮะ มานี่เร็ว สระบุรีสิบเจ็ดองศานะครับ เดี๋ยวจะตัดมาให้ดูสภาพ สภาพป๊าป๊า หนาวแค่ไหน ดูน้องหมา แต่ละตัว ซูโม่เป็นขนสั้นจริงๆแต่เขาไม่หนาวนะคะ <laughs> เนื้อ เนื้อหนัง มังสาแบบว่า แน่นบึก พี่จี มานี่เร็ว ทำอะไรอะหาอะไร จักหาอย่างแต่ละมือแต่ละเว้น หาแต่แนวมากัด หนาวไหมพี่แผน
อืม มันก็อากาศมันก็เย็นเย็นอยู่แต่ก็บ่หนาวปานใด บ่คืออยู่ในห้องแอร์ ในห้องแอร์จั่งเย็น แต่อันนี้ข้างนอกอากาศข้างนอกมันบ่หนาวปานใดเด้อครับ อืม แผนว่า
จีว่าอากาศก็เย็นสบายดี ลมพัดวีวี ไปก่อน ไปหาสำรวจก่อน ไปหาสำรวจกัน ที่ปีนขึ้นกองตอนกินดีบ่ว่า
หาอะไร สงสัยจะมีกลิ่นหนู แล้วดู อืม แล้วเด็กหญิงโมโม่นะ แรงเยอะมาก ขอบอก กดพี่แผน ล้มเลย ไปละ ไปละ วิ่งละ วิ่งละ ตอนเช้าก็จะประมาณนี้ แต่ละตัว อย่ามาวิ่งชน ชนฉันนะ แผน ชอบลอยเข้า บ้านคนอื่นแกนี่อืมอืมอืม แล้วข้าวจี่ จีไม่สนใจอะไรเลยข้าวจี่น่ะ หาอะไรหาหนูหรือเปล่า เดี๋ยวมาให้ดูสภาพป๊าป๊านะครับว่าเป็นยังไง
นี่สภาพคนนะครับ กางเกงขายาว เฮ้ยหมวก หมวกปิดหู แล้วก็หมวก หมวกอีกชั้นหนึ่ง หนาวแค่ไหนรูดซิปโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับบ๊ายบายหนาวมาก ไปแล้วนะครับ